รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล ทำให้ผมได้รู้คิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรัก ชื่นใจจังเลยมีคนขอเพลงนี้ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ และจะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีที่ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว จะเอาแบบวันนั้นอีกไหม อย่าเลยดีกว่าเนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วกัน ขอ โอ้โห นึกถึงวันนั้นเลย ก็จะรัก ก็จะรัก นานแสนนานก็ จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ จะมีแค่คุณตลอดไป
ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวเราส่งต่อให้วงเดิมนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
อ่าผมจำชื่อวงได้
อ่า แล้วก็ขอบคุณทางร้าน
อะไรปาร์ตี้ปาร์ตี้นะฮะ
เค ซี Cafe ด้วยนะครับผมนะฮะ
ครับผมขอบคุณด้วยนะฮะเอาเดี๋ยวมดมีช่อหนึ่งเมื่อกี้นะครับมันสาม
ครับ โอ้ ขอบคุณครับ